วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ snow ตกหนัก ตกตั้งแต่ตอนตีสามตีสี่ ของเช้าวันพฤหัส วันนี้ตกประมาณห้านิ้ว ตอนนี้ city ก็ได้ขุด snow ถนนให้เรียบร้อยแล้ว และที่บ้านก็ขุด snow เองตรง driveway ทางจอดรถหมดละ นี่เดี๋ยวพาเดินไปตรงหลังบ้าน ตอนนี้ต้นไม้ใหญ่ข้างบ้านก็ใบไม้ร่วงหมด อีกสองเดือนเดือนเมษาใบไม้ค่อยเริ่มขึ้น ตอนนี้สามองศาเซลเซียส ติดลบสามองศาเซลเซียสหนาวมาก อันนี้ก็เป็น shed โรงเก็บของ อันนี้ก็เป็นเตียงนอนนั่งเล่น ตอนนี้นอนไม่ได้ เต็มไปด้วย snow หมด นี่ก็ รั้วหลังบ้านของที่บ้าน snow เต็มหมดหลังบ้าน อันนี้ก็สองตายายคนแถวบ้านครับ snow jet ขับเล่นบน snow สนุกมาก โกแก่กับคุณป้า โอเคครับ